สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดปู่สี่สิบเนาะครับ มาพ้อปู่สี่หาเนาะครับหรือพระอาจารย์ต้นเศรษฐีเฮาเนาะครับผมปู่เพิ่นก็บ่ค่อยได้ปล่อย ตัวเลขเนาะครับผมปู่เพิ่นก็ บ่ค่อยได้ส่งปานใดงวดนี้ แต่ว่างวดนี้ปู่มาแปลกเนาะครับปู่ก็ว่าค่อนข้างมั่นใจเนาะครับผม เลขปู่เลขวิ่งเงินล้านเนาะครับผมไปรับฟังรับชมน้องกันเลยครับผม เนาะครับเนาะ
ค่ะแต่
งวดหนึ่งมีนาสองห้าหกหก
ค่ะ ฝากติดตามช่องสายฟ้าพารวยมาเลยค่ะเนาะเดอะสกาว
มามามา
Channel ใครสนใจครีมกระทักไลน์เขามา
มาติดตามไปนำกันพร้อมๆกันครับว่า
นะคะ แคลเซียม ยาตา ศูนย์หกสองเก้าแปดสาม
ติดตามแนวทางอันวันที่หนึ่งเดือนสามเนี่ยเนาะครับ
หกหกเจ็ดหนึ่งนะคะเนาะ ค่ะ
วันที่หนึ่งเดือนสาม
เอานมัสการค่ะปู
อ่ามาติดตาม
ค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
แนวทางอ่าเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง
ครับผม
ค่ะ
อ่า
เอากราบนมัสการค่ะปู่
มอคอบ่เอ้าคือจังสี่
อ่ะแม่หมูขึ้นมาซะ
ใส่สระอีเลยปู
มอคอ
การครับ
สลีเลยปู่
ใส่สระอีเลยเนาะ
ครับ
อ๋อ
เออ เอาเอาเอาลงอะไรปูค่ะ
นี่เด้อ
ค่ะ
โอ้ยขาบันนอกเว้ยมันพันในเมือง <laughs> ธรรมดา
บ่คือกันเนาะปู่
บ่คือกัน
เออบ่คือกันเนาะ
พระนอกบ้าน
พระนอกบ้านกับพระในบ้าน
<laughs> กับพระในบ้านบ่คือกัน มีนาคม หกหกโหลดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้มันออกหนึ่งหนึ่ง
โอ้บัดนี้สิออกหกหกบ่ปู่
ค่ะ
บัวบัวแมนพ่อสอที่เสีย
ออกมาสอบ
<laughs> พ่อสอที่เสีย
ค่ะ
เอาวิ่งบนยี่สิบล้านอาจารย์เนาะเอาวิ่งบนก่อนหลวด
เอ่อวิ่งบนยี่สิบล้านฟังดีๆนะเอฟ
วิ่งบนยี่สิบล้าน
ซี
วิ่งบนอย่างเดียวเด้อบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับ
ผิดก็คือผิดพี่น้องผิดงวดนี้งวดหน้าเราก็เริ่มกันใหม่
ครับ
เออสายหลุดสายวิ่งวิ่งบน <laughs> ของอาจารย์กระบอหลายโต
สายมักหอบสายมักเมื่อยเนาะ
เน้นให้ตัวเดียว เน้นให้ตัวเดียวแล้วสองตัวก็เน้นให้ตัวเดียวอีกคือกัน หกศูนย์
หกศูนย์
นะ
ครับ
อันนี้บนแล้วสิ เจาะสามตัวให้
ตัวเดียวเม็ดเดียว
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 โอ้ปากกาคือสี ตะลำตะลุ่ยเหรอ
อืม
เนี่ย วันที่หนึ่งมีนาคมเด้อพี่น้อง
อัน
สลากกินแบ่งรัฐบาลมีเข้ามีหลุดเด้อ อันนี้อาจารย์ไม่ได้ถ่ายหลายงวดเพราะว่าดูทางเลขอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าเซียนเลขเซียนเลขหรือใครที่ชอบแนวทางตัวเลขเนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยจะต้องจะต้อง คัดสูตรเนาะ คือว่าสูตรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนอ่ากะ
ค่ะ
สามตัวอาจารย์ก็ได้ เนี่ย แขนแขนรถพี่น้อง
แปดหกศูนย์
อืม
อืมค่ะ
อืมสองชุด
แปดหกหนึ่ง
สองชุด
หกหนึ่ง
อ่า
สองชุด
นี่ตัวกันบ่ปู
หกหนึ่งนี่คือตัวกัน
ครับ
ตัวเน้นคือตัวนี้ เนี่ย
ตัวกันใช้สายสิญจน์เห็นไหมปุ๊
ตัวกัน เดี๋ยวสิยกลงมาพี่ยู
โอเค
หกศูนย์กับหกหนึ่งยกลงมาพี่ยู อันนี้หกศูนย์ อันนี้หกหนึ่ง แนวทางของอาจารย์สำหรับคนงบน้อยไม่ต้องกลับ
ถ้ากลับถือว่าผิด
ถ้ากลับถือว่าผิด
โอเค
อ่า
ตรงๆนะครับ
อ่า เราใจเดียวกัน แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ไปซื้อกลับมันแล้วเพิ่นบ่เชื่ออาจารย์ดอก
มา เอาคนบ่เชื่ออาจารย์ดอก
บัว
อาจารย์วงกลมไว้แล้วเขาสิหันใจเขาสิออกมาได้บ่อาจารย์
เก่งเก่งกว่าอาจารย์ แต่ว่าเก่งกว่าอาจารย์
คือจังป่าเลยแล้ว
ค่ะ
ป่านี่ก็เฮาครอบไว้แล้วแม่นบ่
มันบ่ออกเด้
ไว้ออกบ่ได้ เพราะว่าเหยียบไว้แล้ว ล็อกไว้แล้ว
ก็จังว่าล็อกไว้แล้วบัดเทื่อนั้น
ค่ะ
ล็อกไว้แล้ว
ครับ
อืม
อาจารย์บัดเทื่ออาจารย์นั้นล็อกไว้จังซี่มันสิออกบ่ล่ะอาจารย์
ตัว โอ้ยเขาตัวอื่นเขาบ่ได้เอาลูกบอลใส่เขาใส่แค่นี้
บ่ บ่
บ่แม่นว่า
เขาเอาลูกกระสุนใส่แค่นี้
บ่แม่นว่าแองแตกบ่ได้เด้ปู่ แองแตกดิ <laughs> บ่ได้ตุ่มอีกนั่นน่ะ
เนี่ย
อืม
เอาเน้นๆบานนี้ก็วิ่งล่างของอาจารย์เนาะวิ่งล่างสิบล้าน
เอาเน้นๆอ่าวิ่งล่าง
คัดเด็ดๆมาให้เลย วิ่งล่างสิบล้านของอาจารย์
ฟังเด้อ เอฟ ซี สายมักหอบสายมักเมื่อย
สายหลุดสายวิ่งนะพี่น้องสายเจาะกะใครมีเลขดีเลขเด่นเนาะก็นำเลขหกเนี่ย
เออสายลูกสายวิ่ง ไปจับคู่
ไปจับคู่ใส่ได้เลยข้างบน
ครับผม
ข้างล่างอาจารย์ก็ให้วิ่งไปสองตัว
ครับผม
แต่มาตัวหนึ่ง
ครับผม
อ่า วิ่งสองตัวแต่มาตัวหนึ่ง
วิ่งห้า วิ่งหก
มาหนึ่งตัว
เอา ตัวเด่น
ตัวเด่นก็คงจะเป็น อ่า
ตัวเด่นเด่นห้ารองหก
ข้างล่างเด่นห้า
ครับผมล่างเด่นห้า
รองหก
ตัวรองหก
อ่า นี่คือวิ่งล่างในงวดนี้
ครับ
ในเลขวิ่งล่างนี่ค่อนข้างดีเข้าบ่อยนะ บางคนติดตามแนวทางเลขพิชิตความรวยก็มาจับใส่ได้นะหกแปดห้าแปดเนี่ย แต่ในสูตรล่างอาจารย์ไม่ได้ไปชนสูตรเลขพิชิตความรวย
อ๋อ
เลขพิชิตความรวยนี่จะวิ่งแปดตัวเดียว วิ่งแปด
อ๋อ
อ่า กับหกจะชนที่หก แต่จับคู่ไม่มีหกแปดเลย
อืม
เพราะว่าเลขวิ่งล่างนี่จะมี อยู่เน้นๆอยู่สี่คู่
ครับผม
สี่คู่ในแนวทางของอาจารย์ก็ ค่อนข้างที่จะ
เด่นชัด
เด่นชัด
ครับผมใสแจ๋ว
เพราะว่า แต่หนึ่งเนี่ยรู้สึกว่า เนาะไม่ไปเลยเนาะสี่งวด อืม เด่นชัดเอา
นักหัวบกปูหัวมันสั่นก็หาอัน
จากแล้วสองห้า
มันไปว่าเป็น
สองหก
สองห้าสองหก
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งหก
หนึ่งหกเอาท่านผู้ชมเลข
อืม
บนล่างชนกันเลยบอกปู
ล่าง ครับ
บนล่าง
ครับ
อืม
บนหกหนึ่งล่างหนึ่งหกนะครับ
ครับผม
ข้างล่างข้างล่างนี้ชนที่ ตัวนี้เม็ดเดียว
เม็ดเดียวสอง
ครับ
เน้นที่สองหา
ห้าเม็ดเดียวเน้นที่
สองห้า
เน้นที่สองห้าครับผม
สองห้า ครับผม
แต่ตัวนี้ก็เด่นเด่นเด่นตัวติดห้านะข้างัล่างนะ
ต วรอง
ตัวรองคือหนึ่งห้า
ถ้าสองไม่มาหนึ่งมาแทนก็เป็นหนึ่งห้าได้
อันนี้เป็นชุดตรงๆเป็นชุดตรงๆตามแนวทางของอาจารย์
ครับ
ชุดตรงๆแต่ว่าสลากใครหาได้หกสองสองห้าหรือว่าหนึ่งห้าห้าหนึ่งก็ ลองพิจารณาดูเพราะว่า หนึ่งนี้เดินหลายงวดแล้ว อ่าบางทีในในสูตรบางคนอาจจะคิดแบบอาจารย์นะ แปดศูนย์ออกไปแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วถ้าแปดอยู่มันก็เป็นหกแปด
ครับผม
มันมีแค่นั้นหรือไม่ก็ห้าแปดแปดห้า ถ้าศูนย์อยู่มันก็เป็นหกศูนย์แต่ไปบน
ครับผม
ศูนย์ศูนย์นี่ถ้าอยู่ถ้าอยู่นี่ก็อยู่หลักหน่วยต่อแต่ถ้าไปบนก็คงจะเป็นอยู่สิบหรือหน่วยบน
ครับผม
อ่าส่วนส่วนมากแนวทางจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้า
ครับผม
อ่าแปดมานะเลขพิชิตความรวยมาก็จับใส่แปดห้ากับแปดหกแต่เป็นตัวกลับนะเป็นหกแปด
ครับผม
ในแนวทางของอาจารย์เป็นหกแปดห้าแปด
ครับครับ
ครับ
แต่ในสูตรนี้วิ่งล่างยี่วิ่งล่างสิบล้านนี้ไม่มีแปด แต่เลขพิชิตความรวยเด่นเดินดีแต่แปดไปชนหลักร้อยบน
ครับผม
อาจจะมาล่างได้อีกครั้งหนึ่งแปด
ครับผม
สรุปแล้วถ้ามานี่ก็มาทั้งเป็นนั่น
ห้าแปดหกแปด
ค่ะ
ห้าแปดหกแปด
ถ้าแปดมาล่าง
ใช่แต่อันนี้เด่นในสูตรนะนี่
ตัวกัน
เด่น
เด่น
ค่ะ
ในสูตร
ในสูตรนี่เด่นในสูตร แต่ถ้าเราจับจับคู่เนาะคู่เลขหกชุดมันจะมีมันจะมี ห้าหกเจ็ดแล้วก็หนึ่งสองแปด
ครับผม
อ่างวดที่แล้วอาจารย์ได้ห้าศูนย์แปดมาด้วยกันจับผิดมันไปออกแปดศูนย์มาด้วยกันมันก็ไม่ถูก
ครับผม
เพราะว่าแต่ละสูตรนี้จะคัดเลือกเน้นๆแบบอย่างนี้มาให้คือผิดก็คือเราก็เริ่มต้นใหม่
ครับ
ถ้าถูกเราก็สบายใจยิ้มกัน <laughs> นี่คือแนวทางเพราะว่าเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเนาะ
ครับ
ครับ
หก
อันนี้เป็นงวดแรกที่อาจารย์ลงเป็นทางการสำหรับหลังปีใหม่มาเพราะว่าคัดคัดแนวทางอยู่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คัดแนวทางเลขอันนี้ก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่แต่งวดนี้ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจ
ครับ
ครับ
มั่นใจในแนวทางตัวเลข
หก หกนี่เด่นบนเลยปู่
หกนี่เด่นบน
ครับ
บน
สายรูดสายวิ่งหกบนหกล่างได้
คือถ้าถ้ามาหกได้ทั้งหกทั้งสองเด้ง
อืม
ไม่ว่าจะออกบนออกล่างเนาะ
ใช่ใช่ หกบนหกล่าง
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเลขติดเดินดีเลขติดเดินดีเลยนะ ตลอดปีอาจารย์คิดมาแล้วมันมีศูนย์มีห้ามีหก ใครซื้อเลขสลากติดเลขศูนย์เลขห้าเลขหกเลขเก้า บุคคลคนนั้นน่ะถือว่าคนมีชัยชนะไปมากกว่าห้าสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าเลขติดเดินดีเห็นไหมงวดก่อนก็ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้าแล้วมาสี่หนึ่งเจ็ดข้างล่างก็อะไรอ่ะ อ่ามันจะอยู่แค่ศูนย์ห้าหกเก้าจะอยู่แค่นั้นเอง
ครับ
ฟังดีๆนะคะท่านผู้ชม
ข้างล่างเก้าสองแมนบอ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นศูนย์ห้าหกเก้านี่แล้วสูตรอาจารย์มาห้ากับหกเนี่ยแน่นอนนะเด่นแน่นอน
ปูได้วิเคราะห์ตัวเลข
ครับ
ครับ
แล้วศูนย์เนี่ยก็ยังมาติดเนี่ยติดหกศูนย์
ครับ
เพราะฉะนั้นศูนย์ห้าหกเก้านี่เด่นมันก็ได้หกศูนย์แค่เม็ดเดียว ส่วนตัวนี้ห้ากับหกไม่มาด้วยกัน จับศูนย์ห้าหกเก้ามาใส่สูตรล่างเนี่ย มันมันติดที่ห้าที่หกแต่มันไม่มีเก้ากับศูนย์ เลขจะมีแค่หนึ่งกับสองเพราะฉะนั้นคิดว่าคงเนื้อเนื้อเน้นเน้น
ครับ ครับ
เอาแขนแขนรถพี่น้อง
ครับผม โอ้แขนแขนเนาะครับเนาะ
อ่าแขนแขนรถ
แขนเลยนะครับผม
เอา
ครับผมครูอืม
ครับผม
สรุปเด่นให้แล้ว
สรุปเด่นให้แล้วนะครูเนาะ
เออ
เอา
สรุปเด่นให้แล้วนะพี่น้อง
มา ต่อเลย เดี๋ยวสกาวต่อเลยนะครับเนาะสรุปแล้ว โอ้ <laughs>
ห่วย มานั่งขากันจังไดเดี๋ยวนี้
อ้าวโต
สรุปแล้วเนาะค่ะเนาะ หก บน ล่างก็ซื้อว่ามาม่าได้ถ้าออกหกบน หกล่างสามารถคือขันมองที่ปูจับก็คือสามารถมาทั้งบนทั้งล่างได้ อาจจะได้สองเด้งอีกก็เลยก็ว่าได้นะคะเนาะส่วนตัวเลขปูวิ่งหกนะฮะเพิ่นก็จับคู่ให้หกศูนย์แปดหกศูนย์แปดหกหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
กับฟังให้จบนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าปู เอวิเคราะห์ไปแล้วนะคะเนาะวิ่งล่างห้ากับหก
ว่าเป็นยัง ไปใส่กันเอง
สองห้าสองหก
ที่หมอ
หนึ่งห้าหนึ่งหกเอาแคปหน้าจอไว้สำหรับปูสี่หาก็ให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านโชคดี
อ๋อสวยครับตัวเลข
ลำด้วยถุงเป็นลำกันฝากติดตามช่องเดือดสกาว เป็นกำลังใจให้สายฟ้าน้ำนะคะสวัสดีค่ะ